จูบกันเนี่ยมีโอกาสติดโรคอื่นๆได้อีกไหมนอกจากโรคเอดส์เพราะว่าตัวเองเนี่ยเคยจูบกับผู้หญิงและที่สำคัญจูบมาหลายคนแล้ว
มีข่าวหนึ่งมีคนโทรมาหาคุณหมอพันศักดิ์บอกจริงๆกันได้ไหมว่าจูบแล้วมันต้องติดเอดส์แน่นอนบอกมันไม่แน่นอนขนาดนั้นเราแต่จะให้ตอบว่ามันไม่ติดก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่าถึงขั้นตกอกตกใจกันจนทั้งไม่จูบกันแล้วนะครับมันก็เกินไปหน่อยนะครับทีนี้ถามว่ามันจะติดอะไรได้อีกเนี่ยนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นเริมที่ริมฝีปากแล้วเรามีแผลอยู่ก็อาจจะติดแต่ผมต้องเรียนคุณผู้ชมทางบ้านนะครับว่าเริมที่ริมฝีปากกับเริมที่อวัยวะส่วนนั้นนะของรักของหวงหรือส่วนสงวนมันเริมคนละตัวนะครับมันเอาสะดือเป็นพรมแดนมันไม่ข้ามแดนนะครับ
เหรอทำไมเป็นอย่างนั้นหมอเพราะอะไร
มันเป็นเชื้อไวรัสเริมคนละชนิดกัน
อ๋อเหรอฮะ
นะครับและชนิดหนึ่งจะเกิดขึ้นเหนือสะดืออีกชนิดหนึ่งจะเกิดต่ำกว่าสะดือไม่รู้ทำไมมันแบ่งอาณาเขตกันชัดเจน
เหรอฮะ
นะครับ
ไม่ว่า คนที่ป่วยนั้นจะมีส่วนสูงส่วนเตี้ยไม่เท่ากันมันก็เอาสะดือ
ไม่ครับเป็นอย่างนั้นหมายความว่า
แปลกทำไมเป็นอย่างนั้นแปลกนะ
เช่นถ้าสมมติว่าผู้หญิงเนี่ยเกิดเขาเป็นเริมชนิดที่ตรงส่วนสงวนอยู่ใช่ไหมแล้วฝ่ายชายเอาปากไปแตะหรือไปอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ติดมามันไม่ติดมันคนละอันกัน
ครับ เลอ
นะครับเป็นลักษณะจะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องคิดมากขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเอาของสำคัญแตะกันติดนะครับ
โอ
นะฮะเพราะนั้นถึงต้องบอกว่าถ้าเกิดถึงตอนนั้นแล้วคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีแผลอะไรอยู่เนี่ยใช้ถุงยางอนามัยก่อนดีกว่าปลอดภัยแต่
้
ค่ะ
ปากเนี่ยเท่าที่ได้ก็คือเริมเนี่ยอาจจะติดแต่ลาไม่ติดหรอกครับไม่ต้องกลัว
อืม
นะฮะมันก็มีลา มีเริมมีแบคทีเรียอะไรทั้งหลายนะฮะ
ครับ
ถ้าถามว่าเอ๊ะแล้วหนองในจะติดไหมถ้าเกิดมันติดผมว่าเขาเรียกว่าเป็น case report
อืม
ต้องรายงานเลยแหละนะถ้าจะติดได้ก็เริมเท่านั้นแหละครับ
พูดถึงการจูบก็ปลอดภัยตามสมค่อนข้างปลอดภัย
ค่อนข้างจะปลอดภัยทีนี้จะแนะนำว่ายังไงครับถ้าเกิดจะจูบกันให้มีที่เรียกรสชาติแล้วก็มีความสุขปลอดภัยก็คือหมั่นแปรงฟันบ่อยๆให้ฟันสะอาดนะครับมีอะไรตามซอกฟันก็ใช้ไหมขัดฟันให้เรียบร้อย
ค่ะ
และมีฟันผุเนี่ยสำคัญที่สุดเลยอุดฟันผุให้เรียบร้อยเพราะเชื้อโรคเช่น HIV แล้วมันจะเข้าตรงฟันผุนะไม่ใช่เข้าตรงน้ำลาย
อย่างนั้นเลยหมอ
อ้าวก็ฟันผุเป็นรากฟันใช่ไหมคุณฮาร์ทต่อจากรากฟันก็เส้นเลือด เพราะฉะนั้นถ้าเราอุดฟันผุหมดฟันเราเรียบร้อยอย่างเงี้ยจูบไงก็คงไม่เป็นอะไรหรอกนะก็ดูแผลในปากอย่าให้มีไอ้พวกขี้เครียดครับนะกัดลิ้นกัดอะไรพวกนั้นก็ดูให้เรียบร้อยก่อนไม่มีถ้าเกิดปากสะอาดรักษาช่องปากให้สะอาดแล้วเนี่ยแหมคราวนี้ French kiss สบายมาก
Mambo number 5.